กราบพระรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับ พบกับ พระเอกน้องบิ๊กเนกราบนะครับ กราบพระรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที และติดตามด้วยน้องโบนัสน้องม่อนครับ ครับ ดาวตลกน้องบาสน้องรถบุ๊กน้องกูเกิ้ลเจ้าของวันเกิดวันนี้ครับพี่น้อง
เออ
เช็ค นี่ เจ้าหนุ่มคนซื่อ ชื่อสุริยนต์
โอ้ยโอ้ย
ส่วนแม่ของผม นาตยา นี่โชคมนุษย์ หรือบุญพา ชีวิต เกิดมา โรดโพน พ่อ เคยชวน ผมทำผิด แต่ผม ไม่ติด นิสัย หากพ่อไม่คิด แก้ไข จะเป็น ตีนไม้ ผูกคอ พ่อ เพชรนิลเขาให้กำเนิดทำไม ต้องเกิด เป็นโจร แล้วเด็กเกิดเลยนะโจรซ่องโจรเราเนี่ย
ขอน้อมมโนหนูโบนัส ขอกราบมวลญาติชายหญิง ที่มีหัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้งตั้งแต่เริ่มขอบคุณรางวัลที่ท่านอุดหนุน จะเก็บไว้เป็นทุนค่าเธอ สวัสดีครับ ขอกราบก่อน จากใจ น้องมัน น้องใหม่ แบงแดงแดงลงลง คนคงไม่ได้ เหลือกันบ้างไหม แบงเขียวๆเขาแม่จะให้ ก็รีบไป ผมมอนออกได้ ฉากเดียว มาแล้วครับมาแล้วหลานชายดวงแก้วบนรัก ฝากชื่อ Google ไว้ด้วยนะครับ หลานชายบนรักดวงแก้วจะเป็นเด็กดีกำลังดังเด็กที่มุ่งหวังมีแวว
ร้องป่ะ เราร้องป่ะเนี่ยร้องเขาได้เหรอได้ไง ร้องป่ะเนี่ย ร้อง
เดี๋ยวมึงมาคุยก่อนแล้วกันนะ
เอาแล้วแต่มึงเถอะ
เฮ้ย
ออกไปพวก
ฉันเนี่ยสุริยนต์นะ
ปวดหัวเหมือนจับปู
เกิดมาเป็นลูกขุนโจรเพชรนิน พ่อนี่ออกปล้นจี้คนอื่นเขา แต่ฉันเนี่ยเกิดมาเป็นลูกของโจร แต่ฉันไม่เคยออกปล้นเพราะแม่นาตยาสั่งห้ามเอาไว้
ไม่เคยออกปล้น
แต่ฉันสงสัยอย่างหนึ่ง
สงสัยอะไรเพื่อน
ทำไมแม่เกลียดพ่อ แล้วทำเหมือนเกลียดฉันและที่สำคัญเลยแม่นี่นั่งร้องไห้ทุกวันไม่เคยหยุด
มึงจะไปคิดมากทำไมวะเพื่อน
มันชื่ออะไรเนี่ย
เอ้ามึงจำกูไม่ได้เหรอยุ่งอ่ะ มึงอย่าไปคิดมากเลยเพื่อน คือที่แม่มึงนั่งคิดมากร้องไห้ทุกวันนี้เขาเป็นห่วงพ่อมึง
ห่วงพ่อ
อ้าวมึงลองคิดดูให้ดีๆนะเว้ยเพื่อนก็รับรางวัลด้วยเกินรับรางวัลไป มึงลองคิดดูดีๆนะเว้ยเพื่อนคือว่าง่ายๆพ่อเพชรนินเนี่ยเขาเป็นขุนโจรใช่ไหมเพื่อน
ถูกต้อง
ใช่ไหมเขาออกไปปล้นไปจี้ไปฆ่าใครเนี่ยแม่มึงก็กลัวพ่อมึงเป็นห่วงมึงใช่ไหมล่ะเขาก็เลยไม่อยากให้พ่อมึงเนี่ยเป็นโจรอยากให้เลิกทำอาชีพสุจริตมึงเข้าใจไหมเนี่ย
เรื่องนั้นน่ะ ก็น่าพอจะรู้อยู่แต่อีกเรื่องคือแม่ร้องไห้ทุกวันเนี่ยอยากจะถามว่าเพราะอะไรเฮ้ย ไปหาแม่ดีกว่าวันนี้
จะไปหาแม่เหรอ
จะไปถามให้รู้ด้วยนะว่าที่แม่นั่งร้องไห้ไม่เคยหยุดเนี่ยพ่อห่วงฉันหรือว่าเรื่องอื่นกันแน่
แน่ใจเหรอ และพวกตัวเล็กๆนี่อ่ะ
ให้อยู่นี่ก่อนไม่ต้องตามไป
ให้อยู่นี่ไม่ต้องตามไป
นึกสงสัยใครอยากรู้
อยู่บ้านหรือเปล่า
จะถามแม่ดูให้รู้ได้ ว่าความจริงเป็นอย่างไร สงสัยนะไป
ไปไปเพื่อนไป
ลงไม่ได้แล้ว
มึงลงได้ปะเนี่ย
ตามมา
ไป
ชมการแสดงกันต่อครับน้อง
ลง วางไม้ก่อนก็ได้มึงอะ ไป
เอารางวัลก่อน บ้านพายรถบุกไปรับรางวัลก่อนเลย ไป
ตั้งเลยด้า โอ้ย
เอาเฮ้ยคนนะเฮ้ย จากนี้พบกับคุณบรรวิสารดวงประเสริฐนะครับ